นี่นะครับก็จะเป็นคอม300 บาทนะนี่ ผมก็แกะมาจากเครื่องนี้นะ300 บาทผมไปซื้อมาใน อำเภอของผมนะครับผม ก็ติดต่อเขาไปทางเฟซนะอันนี้ก็จะเป็น SSD ของผมนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์นะ ฮาร์ดดิสก์ของเขาก็คือเสียนะครับเสียอันนี้เสียแน่ๆเลย น่าจะ Gen 4 Gen 4 G 3240น่าจะ G 3240มั้ง ผมได้มา ก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้เนาะ นี่นะ แรม DDR3 6 กิก เฮ้ยทำไมมัน6 กิกวะ ก็GPU นี่เห็นไหม นี่นะ ทำไมแรมมัน6 กิกวะเนี่ย ฮะงงเหมือนกัน น่าจะ4 4กับ4กับ2 6โอเคนะ ประมาณนี้นะครับผม คอม300 บาท นะได้มา ถูกๆเลย